ที่กาญจนบุรีวินาทีนี้อากาศดีดี ภูเขาสวย ผืนป่าบริบูรณ์ แม่น้ำงามอิ่ม ชื่นฉ่ำหัวใจ สนามแข่งขันก็พร้อมแล้ว นักกีฬาก็พร้อมแล้ว คนเมืองกาญจน์เจ้าบ้านก็พร้อมแล้ว คุณล่ะ พร้อมหรือยัง จังหวัดกาญจนบุรีขอต้อนรับการมาเยือนของเหล่าทัพนักกีฬาและพี่น้องชาวไทยทุกคน ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม ระหว่างวันที่ 14 ถึง 29 สิงหาคมนี้ และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกม ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายนนี้ กีฬาแห่งชาติ เวทีแห่งศักยภาพ สปิริต มิตรภาพ และความรักความสามัคคีของคนไทยทุกคน กาญจนบุรี ยินดีต้อนรับครับ